สวัสดีค่ะนีน่าเองนะคะนีน่าจาก Nina Beauty World ค่ะ วันนี้จะมารีวิวกระเป๋า Reina Bag นะคะ เป็นคอลเลกชันที่ทุกคนรอคอยนะคะ หลายคนถามกันมาเยอะมากว่าเมื่อไหร่ Reina Bag นะคะ เราจะทำ Wristlet หรือว่ากระเป๋าคล้องข้อมือนะคะ เพราะว่าจริงๆอ่ะนีน่าเคยทำกระเป๋ารุ่นที่แบบฮิตมาก The Duchess ใช่ไหมคะ แล้วด้านในเนี่ยเราก็มีแถม Wristlet เล็กๆ ไว้แล้ว ก็ร่วงเลยมานะคะ 5 ปีผ่านมาแล้วนะคะ วันนี้เรามี Wristlet ขายแยกต่างหากเป็นของตัวเองแล้วนะคะ แล้วก็ Wristlet ครั้งนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ Wristlet ที่เหมือนกับที่อยู่ใน The Duchess อันนั้นเนี่ยเป็นตัวแถม เพราะฉะนั้นมันก็จะมีฟังก์ชันเล็กน้อย แต่อันเนี้ยจะบอกว่าเป็น Wristlet ที่มีฟังก์ชันจัดเต็มมากนีน่าใช้เองแล้วรู้สึกว่าโห ไม่ว่าจะเป็น Office Lady หรือคนที่ไปท่องเที่ยวจะพกพาแบบขึ้นเครื่องบินอะไรเงี้ยเหมาะมากจริงๆ เพราะว่าด้านในฟังก์ชันจัดเต็ม สามารถใส่ของชิ้นเล็กใส่พาสปอร์ตอะไรได้เยอะมากนะคะ แล้วก็ยังมีสายคล้องมือแบบสั้น แล้วก็สายยาวไว้สามารถ cross body สะพายข้างได้หมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครนะคะสนใจ Wristlet อยากได้กระเป๋าคล้องมือที่handy มากๆใช้ประโยชน์ได้มากจริงๆนะคะ วันนี้มาฟังกันเลยนะคะ เรามีทั้งหมด 5 สีค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เริ่มจากหนังที่เราใช้ก่อนเลยนะคะ อันนี้เป็นหนังที่ทุกคนชอบมาก เป็นหนังที่ชื่อว่า New Valent นะคะ เป็นหนังเดียวกันกับ The Duchess แล้วก็ Mini Duchess ที่ทุกคนชอบนะคะ เพราะฉะนั้นหนังอันนี้จะเป็น embossed leather นะคะ หนังวัวแท้ปั๊มลายนะคะ ดังนั้นข้อดีของการที่เป็นหนังแท้ปั๊มลายเนี่ย ตัวรอยขีดข่วนที่เวลาเราใช้งานไปนานๆ แล้วอาจจะมีรอยนู่นรอยนี่บ้างก็จะเห็นได้ชัดยาก เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับเป็นการทนต่อรอยขีดข่วน แล้วก็อย่างที่บอกว่าหนังของ Reina Bag ของเราทุกอันเนี่ยเป็นหนัง full grain นะคะ ก็คือหนังวัวแท้ที่ไม่ผสมหนังเทียมหนัง PU อะไรใด ๆ เลยเป็นหนังแท้ทั้งผืนทั้งแผ่นนะคะ ด้านในจะเป็นวัสดุนี่นะคะ หนังแท้ทั้งหมด แล้วก็มีผสมผ้าไนลอนนิดหน่อยนะคะ ตรงบริเวณที่ใส่เหรียญเพื่อความแบบไม่เปื้อนหรือเปื้อนยากนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นหนังแท้เกือบทั้งหมด ตรงที่ใส่บัตรใด ๆ ก็จะเป็นหนังแท้ทั้งหมดนะคะอะไหล่ของเราเป็นอะไหล่ทองนะคะ รอบนี้อะไหล่ทองซึ่งเข้ากับสีหนังที่น่าเลือกมาทุกสีจริงๆนะคะ มาถึงการดีไซน์กันบ้างนะคะ ดีไซน์ของ Wristlet นีน่าเนี่ยก็จะเป็นรูป rectangle หรือว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะคะ ซึ่งไซส์เนี่ยคิดมาแล้วว่าสามารถใส่กับมือถือโทรศัพท์สมาร์ทโฟนได้ทุกรุ่นทุกแบบนะคะ ใครที่มีสมาร์ทโฟนเครื่องใหญ่ที่สุดที่คิดว่าแบบโอ้โหจะใส่ได้หรือเปล่า ใส่ได้แน่นอน เดี๋ยวตอนหลังเนี่ยนีน่าจะมาจุของให้ดูนะคะ ว่าสามารถใส่อะไรได้บ้างนะคะ ดูด้านนอกเนี่ยอาจจะดูเรียบๆนะคะ เราก็มีโลโก้ Reina นะคะ เป็นโลโก้อะไหล่ทองเนี่ยเย็บติดไว้ตรงนี้นะคะ ส่วนเปิดมาด้านในนะคะ ฟังก์ชันจัดเต็มมากจริงๆนะ คือนีน่ามีเจาะรูนะคะ ให้สามารถใส่บัตรได้ทั้งหมด 10 ใบนะคะ ซึ่ง 10 ใบนี้เนี่ยจริงๆ ถ้าใครอยากจะใส่ซ้อนเนี่ยสามารถใส่ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านนี้ก็สามารถใส่ธนบัตรหรือเป็นช่องสามารถใส่ของใส่บิล ใส่ใบเสร็จ ใส่คูปองอะไรอย่างเงี้ยของทุกคนได้นะคะ ไม่นับรวมตรงกลางนะคะ ที่บอกว่าสามารถใส่โทรศัพท์สมาร์ทโฟนได้ทุกรุ่นจริงๆ หรือสมมุติถ้าใครจะไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยใส่สมาร์ทโฟน ใส่พาสปอร์ตนะคะ สามารถใส่ได้นะคะ แล้วก็ด้านหลังยังมีช่องอีกช่องหนึ่งที่เป็นช่องซิปเล็กนะคะ สามารถใส่เหรียญหรือใส่ของสิ่งมีค่าที่เราไม่อยากให้ตกหล่นได้ง่ายนะคะ ก็ใส่ช่องซิปได้ด้วย ก็มีซิปด้านในซิปเล็ก แล้วก็ซิปด้านนอกปิดจบแบบนี้นะคะ ก็คือปลอดภัยแน่นอน นอกจากนั้นด้านหลังกระเป๋านีน่ายังคิดมาให้นะคะ จะมีช่องแบบนี้นะคะ แบนๆสามารถใส่ของได้เพิ่มเติม ซึ่งสำหรับนีน่าเองเนี่ยรู้สึกว่าช่องเนี้ยได้ประโยชน์มากๆ ตัวนีน่าเนี่ยชอบใส่พวกสลิปใบเสร็จอะไรที่แบบเร็วๆง่ายๆนะคะ เสียบไว้ด้านหลังได้เลยโดยไม่ต้องเปิดซิปนะคะ แล้วก็สายของเรานะคะ นอกจากสายนี้ที่สามารถถอดเข้าถอดออกได้แล้ว สายเป็น wristlet แบบนี้นะคะนีน่ายังมีสายยาวให้ด้วยค่ะ ซึ่งสายยาวเนี่ยก็สามารถถอดเข้าถอดออกได้เลยนะคะ เดี๋ยวใส่ให้ดูนี่ใส่แบบนี้ ง่ายๆนะคะ เป็นฮุกนะคะ ก็คือตะขอเป็นอะไหล่ทองเช่นเดียวกัน ส่วนตัวสายเนี่ยเป็นสายหนังแท้นะคะ เป็นสีเดียวกับตัวกระเป๋านะคะ แล้วตัวสายนี้ยังสามารถปรับระดับได้อีกนะคะ เรามีทั้งหมด 5 ระดับด้วยกันนะคะ สามารถปรับตามความสูงได้เลย เพราะฉะนั้นสายยาวเนี่ยเราสามารถสะพายข้างก็ได้เป็นกระเป๋าสะพายสวยๆเก๋ๆ หรือเราจะ crossbody อย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ใครอยากพกพากระเป๋าแบบนี้เวลาไปงาน evening gown หรือว่าใส่ชุดราตรียาวๆ แล้วแบบเราอยาก after party ต่อ อยากมีกระเป๋าที่สามารถพกพาได้ง่าย โดยที่ไม่รู้สึกว่ามันเกะกะตัวเอง ก็สามารถใช้เจ้าสิ่งนี้ได้นะคะ ก็อันนี้คือฟังก์ชันรวมๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องสีกันค่ะ มาดูเรื่องสีกันนะคะสำหรับรุ่น Darling Wristlet เนี่ยเรามีทั้งหมด 5 สีนะคะ เลือกมาแล้วว่าถูกกับดวงได้ครบทุกวันเกิดนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยอยากจะเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์หรือว่ากระเป๋าพกพาเล็กๆ อย่างเงี้ยในช่วงปีใหม่หรือในช่วงตรุษจีนใช่ไหมคะ เริ่มจากสีแรกสีที่น่าถืออยู่เป็นสีน้ำตาลแทนนะคะ สีนี้ก็เป็นสีที่ขายดีมากๆสำหรับกระเป๋าของเราทุกรุ่น เป็นสีเดียวกันกับ Mini Duchess สีแทนเลยค่ะ เป็นหนังเดียวกันสีเดียวกันเลยค่ะ อันนี้ก็สวยงามคลาสสิกนะคะ ใครที่ดวงสมพงษ์นะคะ ดวงดีสำหรับสีน้ำตาล สีส้มนะคะ ในปีนี้ก็จัดสีนี้ได้เลยค่ะ ต่อมานะคะด้านหน้าก่อนละกัน สีนี้ก็ต้องมีนะคะ เป็นสีดำนะคะ black ของเรานะคะ อันนี้ไม่ต้องพูดเยอะเนาะ สีดำคลาสสิกเป็นดำสนิทเลยนะคะ ก็ดำเดียวกันหนังเดียวกันกับ Mini Duchess สี black ของเรานั่นเองค่ะ ดวงสมพงษ์กับสีดำก็จัดน้องคนนี้ไปนะคะ ต่อจากดำก็จะเป็นชมพู pink นะคะ อันนี้เนี่ยจะอธิบายไงเป็นชมพูแบบจะไม่ได้อมนูดไม่ได้อมส้ม ไม่ได้อมกะปินะคะ เป็นชมพูอ่อนๆ ซึ่ง เหมือนเดิมนะคะ ใครดวงสมพงกับสีชมพู หรือโทนสีอ่อนในปีนี้นะคะ ก็ต้องน้องสีนี้เลยค่ะ ชมพูสวยมาก แล้วก็สีต่อไปนะคะ สี ivory นะคะ เป็นสีขาวที่จะเป็นขาวงาช้างไม่ได้ขาวจั๊วนะคะ เป็นสีขาวอมครีมครีมนิดนึงจะไม่ติดเทานะคะ อันนี้จะครีมนะคะ ดวงใครเป็นสีอ่อน สีขาว สีครีม สีเบจนะคะอันนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็สีสุดท้ายนะคะ คือสีแดง เฮงเฮงปังปังนะคะ รับเงิน สีแดงในช่วงตรุษจีน แล้วแดงเนี่ยคู่กับอะไหล่ทองก็คือสวยมากนะ เป็นแดงเดียวกันกับ The Duchess ใบใหญ่สี rose นะคะ ถ้าใครที่ชอบ The Duchess สี rose แล้วก็อยากได้กระเป๋า Wristlet ที่คู่กันนะคะ อันเนี้ยสีเดียวกันหนังเดียวกันเลยนะคะ เป็นสีแดงจะพูดว่าเลือดนกก็ไม่ถึงขั้นเลือดนก เป็นสีแดงสดที่ไม่ปรีสปรัสจนเกินไปแล้วก็ไม่ใช่สีแดงเข้มที่ดูทะมึนจนเกินไปนะคะ เป็นสีแดงที่สวยมากๆจริงๆ แล้วก็ลืมบอกไปว่าด้านในของทุกสีนะคะ จะเป็นสีเดียวกันกับด้านนอก ถึงแม้ว่าจะเป็นผ้าไนลอนข้างในนะคะนีน่าก็เลือกเป็นผ้าสีเดียวกันกับหนังข้างนอกเลยค่ะก็จะเป็นทั้งหมด 5 สีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการใส่ของฟังก์ชันด้านในกันนะคะ ว่ากระเป๋าแบบนี้เนี่ยสามารถใส่อะไรด้านในได้บ้างค่ะ มาใส่ของให้ดูกันเลยนะคะ เริ่มจากบัตรก่อนนะ เมื่อกี้นี้บอกแล้วว่านีน่าเนี่ยมีช่องใส่บัตรให้ทั้งหมด 10 ใบนะคะ เราก็ มาเริ่มกันเลยเอา 10 ใบจริงๆนะ 1 <laughs> ใส่ให้ดูกันเลยนะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเคค่ะ ใส่เสร็จแล้วนะคะ ทั้งหมด10 ใบนะคะ ใส่ได้เต็มทุกใบจริงๆนะคะ อันนี้ หรือจริงๆ สมมุติถ้าใครอยากใส่แบบซ้อนอ่ะ นีน่าลองใส่ให้ดูใส่ได้นะ ใส่ซ้อนได้นะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ครบทุกช่องนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใส่ได้10 ใบ บวกบวกนะ แล้วแต่ว่าการ์ดใครหนาหรือว่าบางขนาดไหนนะคะ ได้10 ใบจริงๆ หลังจากนั้นเอาเงินละกันนะ ธนบัตรนะคะ ได้ทุกใบ ใบ 1,000 นี้เนี่ยนะใส่ให้ดูนะ ใบ 1,000 เนี่ยก็คือใส่ได้โดยที่ไม่ต้องพับนะคะ ใส่ได้เต็มๆนี่ 1,000 ใส่ลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็ เอาอะไรเหรียญ น้องเหรียญนะคะ เรามีช่องซิปให้นะคะ ก็ใส่ไปที่ช่องซิปได้เลยนะคะ หลังจากนั้นที่นี่บอกนะ โทรศัพท์มือถือนะคะ รุ่นที่ใหญ่ที่สุดอย่างอันนี้เนี่ยเป็นSamsung S23 Ultra นะคะ สามารถใส่ได้นะคะ นี่ ด้วยความที่นีน่ามีพนังด้านข้างค่ะ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถใส่ของชิ้นหนาได้นะคะ แล้วสมมติถ้าใครมีน้องพาสปอร์ต เดี๋ยวใส่ให้ดู อันนี้คือพาสปอร์ตประเทศไทยเลยนะคะ ใส่ได้ เมื่อกี้เราใส่โทรศัพท์มือถือใช่ไหมใส่พาสปอร์ตลงไปอีกก็ยังได้นะคะ แล้วก็สมมุติถ้าใครมีใบเสร็จบัตรหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็พับ แล้วก็ใส่อีกได้เพราะเรามีหลายช่องมากทุกคน นี่รูดซิปให้ดูนะคะ ดูสิ ใส่ได้พอดีเลย แล้วก็ด้านหลังตามที่น่าบอกนะ สมมุติเราไปจอดรถมีบัตรจอดรถ ก็เสียบง่ายๆด้านหลังได้ นี่ จุได้เยอะมากจริงๆนะคะ สมมติเราจะไปต่างประเทศเนี่ย ก็สามารถจุของสำคัญได้ หรือคุณผู้ชายที่แบบอยากมีกระเป๋าเขาเรียกใส่บัตรพกพาบัตรเอกสารอย่างเงี้ยนี่นะว่าอันเนี้ยก็สามารถได้นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่านอกจากจะเป็น wristlet แล้วนะคะ เราก็ยังมีสายยาวนะคะ คุณผู้ชายคนไหนที่ชอบสะพายข้างหรือผู้หญิงก็ได้นะคะ ชอบสะพายข้างแบบยาวๆมากกว่านะคะ ก็ใส่สายยาวได้เลย เพราะว่าเรามีแถมสายทั้งหมด 2 แบบให้ด้วยกันนะคะ เป็นแบบนี้นี่ ได้แล้วเรียบร้อยนะคะ สวยงามนะคะ เรียบร้อยนะคะสำหรับรีวิวกระเป๋ารุ่น Darling Wristlet นะคะ Wristlet อันแรกแล้วก็อันเดียวของแบรนด์ Reina Bag นะตอนนี้นะคะ มีทั้งหมด 5 สีนะคะ หนังวัวแท้ทั้งหมดนะคะ เป็น Full-Grained แล้วก็ทนต่อรอยขีดข่วนฟังก์ชันจัดเต็มตามที่ทุกคนเห็นนะคะสำหรับราคารุ่นนี้นะคะ เราขายที่ 3,400 บาทนะคะ ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ทาง Line Shop นะคะ เดี๋ยวนี้น่าจะมีลิงก์ในใต้ description ให้ดูนะคะ หรือสมมติใครมีคำถามเพิ่มเติม หรืออยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถกดคลิกไปที่ Line Chat ก็ได้นะคะ หรือว่า IG Facebook Message ของเราก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็จริงๆเนี่ยเรามีขายบน Shopee แล้วก็ Lazada Mall แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็สามารถไปดูได้แต่ว่าทาง Shopee กับ Lazada เนี่ยอาจจะไม่ครบทุกรุ่นนะคะ รุ่นที่เพิ่งมาใหม่เนี่ยเราจะลงใน Line Shop ก่อนเป็นที่แรกนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ คุยกับนีน่าเพิ่มเติมได้นะคะ ยังไงก็ขออนุญาตฝากรุ่น Darling Wristlet ไว้กับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ